วิโรจน์ลักขณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกเลยบอกว่า ปรับครม.เนี่ยเห็นความวุ่นวายของนายใหญ่ไม่ได้มีเนื้อหาสาระหรือว่าแก้ปัญหาให้กับประชาชนแต่ว่าปรับเพื่อเอาอกเอาใจบริหารความพึงพอใจของพรรคร่วมมากกว่าแต่ไม่เอาเป้าหมายที่จะทำให้ประชาชนเกิด ความผาสุกมาเป็นตัวตั้งวินาทีนี้มันเลยจุดนั้นมาแล้วที่จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลปรองดองและสมานฉันท์เพราะว่ามันมีร่องรอยของเรื่องของสถานบันเทิงครบวงจรอันนี้มองเห็นชัดว่าเป็นรอยปริร้าวอย่างรุนแรงถ้าเพื่อไทยจะกระชับอำนาจในการดึงกระทรวงสำคัญมาอยู่ในมือของตัวเองรอยร้าวมันน่าจะรุนแรงขึ้น
เราก็เห็นการวุ่นวุ่นวุ่นวายนะครับในการที่จะปรับครม.ถูกไหมแต่การปรับครม.เนี่ยเราลองตามข่าวดูสิครับว่าไม่ได้มีเนื้อหาสาระว่าจะปรับครม.เพื่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับของครม.เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่าจะเป็นการปรับครม.เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดให้กับประชาชนเนาะ การปรับครม.ครั้งนี้เหมือนกับพยายามที่จะเอาอกเอาใจและบริหารความพึงพอใจของพรรคร่วมรัฐบาลเชื่อว่าณวันนี้ณวินาทีนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้ว นะฮะที่จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยกลับมาปรองดองแล้วก็มีความสมานฉันท์ในการทำงานร่วมกันต่อไปนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราไปแต่ยืนยันนะว่าในสมัยนี้เนี่ยยังไงพรรคประชาชนก็ไม่ร่วมรัฐบาลแน่ๆนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับอันนี้ก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าไม่มีทางที่จะจะเห็นเราไปร่วมรัฐบาลหมายถึงในสมัยนี้นะครับนะฮะในสภาชุดนี้นะครับก็จะไม่เห็นพรรคประชาชนไปร่วมรัฐบาลแน่ๆนะครับส่วนเรื่องของเอ่อการปรับครม.ก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
นี่นะออกมายืนยันหนักแน่นเลยนะว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลแน่นอนนะคะเออก็เพราะว่ามันมีสมการไงที่บอกว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าที่แดงเนี่ยจะชวนส้มมาอยู่ด้วยแล้วเอาน้ำเงินออกไปอะไรประมาณแบบนี้นะคะทีนี้คุณวิโรจน์ยังพูดเรื่องของภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะก็บอกว่าตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเรายังไม่เห็นมาตรการตอบโต้ภาษีของสหรัฐเลยนะคะซึ่งประเทศกำลังเผชิญหน้ากับพลวัตซึ่งสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากระทบกับเศรษฐกิจโดยตรงเราต้องการภาวะผู้นำอย่างมากนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรายังไม่เห็นตรงนั้นเรายังไม่เห็นส่วนกลางของภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีเลยเห็นแต่การสารวนเกี้ยเสียผลประโยชน์ต่อรองผลประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
ที่ว่า ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเรายังไม่เจอกรณีของภาษีตอบโต้จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในตอนนี้ประเทศเนี่ยเรากำลังเผชิญหน้ากับเขาเรียกว่าอะไรพลวัตและยังการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะของมาตรการภาษีตอบโต้จากประเทศสหรัฐอเมริกาว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ยังคงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดในสถานการณ์ในลักษณะนี้ที่กระทบกับเศรษฐกิจโดยตรงเนี่ย เราต้องการภาวะผู้นำเนี่ยนะครับอย่างมากของคนที่เป็นผู้นำประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีใช่ไหม แต่เรายังไม่เห็นตรงนั้นเรายังไม่เห็นศูนย์กลางของ ภาวะผู้นำจากคุณแพทองธารชินวัตรเลย
ครับ โอ้นี่พูดถึงภาวะผู้นำของนายกแพทองธารท่านผู้ชมครับอ่ะพูดถึงเรื่องนายกตอนอภิปรายเองก็มีการพูดบอกว่าอะไรนะอภิปรายเสร็จเดี๋ยวจะมีการโรยกรงโรยเกลืออะไรอีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ โรยเกลือโรยเกลืออ่า
คุณวิโรจน์ก็พูดถึงครับบอกสามเรื่องที่จะดำเนินการก็คือหนึ่งกรณีตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่าตั๋ว พี เอ็น เก้าฉบับจ่ายกันโดยไม่มีกำหนดการชำระเงินไม่มีดอกเบี้ยสร้างกระบวนการทำให้ดูเหมือนว่าเป็นการซื้อหุ้นของคนในครอบครัวหรือเครือญาติ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท บอกความเป็นจริงเนี่ยมันถูกตั้งข้อสงสัยว่าเจตนาเลี่ยงภาษีหรือเปล่าเรื่องการรับให้ สองร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งก็ยื่นหนังสือให้กับกรมสรรพากรตรวจสอบแล้วถ้ากรรมการวินิจฉัยพิจารณาด้วยความสุจริตกล้าหาญที่จะปกป้องประโยชน์ประชาชน วินิจฉัยให้สอดคล้องกับหลักสากลเชื่อว่าพฤติกรรมนายกจะเป็นการทำนิติกรรมอำพรางเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีซึ่งต้องมีการติดตามให้จ่ายภาษีย้อนหลังแล้วก็ต้องแจ้งกับปปช.ไต่สวนสองประเด็นต่อซึ่งหลังจากได้รับคำวินิจฉัยจากคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรนะครับทั้งเรื่องการทำนิติกรรมอำพรางเพื่อเลี่ยงภาษีแล้วแล้วก็การยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จก็จะเป็นการไปยื่นปปช. ส่วนกรณีที่สองคือโฉนดสี่แปลงของเทมวัลลี่เขาใหญ่นะครับบอกว่าในปี สองห้าหนึ่งห้า ประกาศคณะปฏิวัติให้ใช้ที่ดินนี้เป็นนิคมสร้างตนเองแต่ว่าประกาศอันนั้นไม่ได้มีเนื้อหายกเลิกหรือแก้ไขมติครม.เมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ ดังนั้นพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ครม.สงวนไว้เพื่อการรักษาทรัพยากรธรรมชาติเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารดังนั้นการออกโฉนดสี่ฉบับโรงแรมนี้ออกโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งก็มีการยื่นหนังสือกับอธิบดีกรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนแล้ว กรณีที่สามคืออดีตนายกทักษิณชินวัตร บอกว่าได้รับอภิสิทธิ์เหนือผู้ต้องขังรายอื่นนะครับคือต้องการจะทราบข้อเท็จจริงเรื่องการเจ็บป่วยหรือว่าการได้รับสิทธิอภิสิทธิ์ของคุณพ่อทักษิณตั้งแต่แรกซึ่งขณะมีการวิพากษ์วิจารณ์ก็สะท้อนถึงความไม่สมเหตุสมผลไม่สอดคล้องของบริบทซึ่งเรื่องการรักษาพยาบาลการลักลั่นของสิทธิ์ที่ผู้ต้องขังรายอื่นจะได้รับเหมือนกันหรือไม่นายกแทนที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วชี้แจงด้วยความสุจริตโปร่งใสกับบ่ายเบี่ยงซ่อนเร้นอำพรางเรื่องนี้คุณรังสิมันต์โรมจะร้องกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อให้ไต่สวนตรวจสอบความผิดนายกตามกฎหมายบอกถ้ารายละเอียดครบนะเดี๋ยวจะยื่นในสัปดาห์นี้เลยไม่เกินสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าจะใช้กลไกจริยธรรมไหมนะครับอันนี้คุณเราบอกว่า จะไม่ใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญหรือไปยื่นปปช.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีมีผลออกมาอันนี้ค่อยจะไปกับปปช.ในกรณีประพฤติมิชอบก็ต้องดูว่าจะไปแบบคู่ขนานได้ไหมหรือต้องรอคำวินิจฉัยก่อนส่วนกรณีชั้นสิบสี่จะยื่นกับปปช.ต่อไปเช่นเดียวกับเรื่องที่ดินคือบอกหลายคนทำไมถามว่าทำไมไม่ใช้หากทมิฬแทงทมิฬทำไมแล้วไม่เอาสุดซอยอย่าไปสนใจวิธีการจะจัดการกับใครทำไมต้องสนใจวิธีการคุณเลยบอกว่าเราคิดอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเราจัดการกับคนโดยไม่สนใจวิธีการเลยเราก็ไม่แตกต่างกันนะฮะ
ค่ะ